สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
B1 สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการตลาดวิเคราะห์กับผมวิชิตเหมือดไทยสงฆ์ครับสำหรับวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมครับไปดูถึงความเคลื่อนไหวนะครับในส่วนของธุรกิจขายตรงกันครับซึ่งล่าสุดทางด้านบริษัท Mac Inter Network จำกัดครับก็ได้ออกมาจัดงานแถลงข่าวถึงภาพรวมความสำเร็จในช่วง 4 เดือนที่ผ่านมาของธุรกิจครับที่สำคัญครับงานนี้ครับทางด้านผู้บริหารค่าย Mac ครับก็ได้ยังออกมาเผยถึงทิศทางของธุรกิจนับจากนี้อีกด้วยครับซึ่งรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันเลยครับ
บริษัท Max Inter Network มีอะไรที่มีการเติบโตและคืบหน้าบ้างนะครับ หลังจาก 4 เดือนก่อน 5 เดือนก่อนที่เราได้เจอกันนะครับ Max Inter Network เปิดดำเนินการเนี่ยนะครับในวันที่นะครับ 15 มกราคมนะครับแต่เป็นวันที่ test ระบบแต่เปิดจริงๆอย่างเป็นทางการเนี่ยนะครับ 12 กุมภาพันธ์ 2557 นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตอนนั้นเราเป็นบริษัทที่เพิ่งเปิดใหม่เรามีสินค้า 4 ตัวครับเรามีทันทีที่เราเปิดดำเนินการนะครับเราใช้พื้นที่เนี่ยนะครับประมาณร่วมๆเกือบ 1,000 ตารางเมตรซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ที่ใหญ่พอสมควรนะครับในการรองรับท่านสมาชิกนะครับเรามีอาคารสำนักงานเป็นสำนักงานภาคเนี่ยนะครับอยู่ 4 ที่นะครับในแต่ละภาคนะครับแต่ปัจจุบันนะครับเรามีการดำเนินการมาถึง ทั้งหมดเนี่ยนะครับ4 เดือนถึง 5 เดือนนะครับมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับใน Max Inter Network นะครับ Max Inter Network มีการขยับขยายสำนักงานใหญ่นะครับเพิ่มขึ้นจากนะครับถ้าพี่ๆสื่อมวลชนที่เคยมาเมื่อประมาณสัก 4 เดือน 5 เดือนที่แล้วก็จะเห็นว่านะครับสำนักงานเนี่ยถูกขยายออกไปร่วมๆเกือบ500 ตารางเมตรนะครับการเติบโตของ Max Inter Network เติบโตในทิศทางที่ค่อนข้างที่จะไปได้ดีนะครับผมกราบเรียนว่าเราเติบโตด้วย base ขององค์ความรู้นะครับเราไปตาม step ที่เหมาะสมนะครับก็ถือว่าเป็นการเติบโตที่ค่อนข้างเป็นที่น่าพอใจสำหรับธุรกิจนะครับ สำหรับในเรื่องของ การบริหารจัดการภายในนะครับเราก็มีการวาง organize chart ในส่วนของผู้บริหารต่างๆได้ค่อนข้างชัดเจนเรามีการเรียนเชิญผู้บริหารอีกหลายๆท่านนะครับเข้ามาวางก็เรียกว่ามาช่วยกันดูแลในส่วนของกองหลังนะครับในฐานะของผมเองที่เป็นผู้บริหารเนี่ย ผมให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ เราจะไม่ทำในเรื่องของขยับขยายเรื่องของการตลาดอย่างเดียวนะครับเรามีผู้บริหารหลาย ๆ ท่านเข้ามาช่วยเหลือนะครับเรามีการวางจะเพิ่มจำนวนพนักงานต่างๆเข้ามานะครับในแต่ละแผนกก็ต้องกราบเรียนว่า 4 เดือนที่ผ่านมาของบริษัท Max Inter Network ก็ค่อนข้างเติบโตได้อย่างเต็มที่เลยครับแล้วก็เราเองเนี่ยได้มีการขยับขยายสำนักงานนะครับอย่างที่ท่านเห็นกันนะที่นี้นะครับจาก 1,000 ตารางเมตรเป็น 1,500 ตารางเมตรนะครับแล้วก็ในส่วนของสำนักงานต่างๆนะครับในส่วนของภูมิภาคเราก็มีการเปิดสำนักงานภาคครบแล้วทั้งหมด 5 ภาคนะครับแล้วก็มีในส่วนของสำนักงานคลังสินค้ากระจายไปในแต่ละที่เนี่ยนะครับรวมๆแล้วประมาณ 20 กว่าสาขานะครับอีกทั้งเรายังมีการในเรื่องของการวางระบบในการบริหารจัดการโดยมีผู้อำนวยการทั้งหมด 4 ฝ่ายด้วยกันนะครับผู้อำนวยการฝ่ายสำนักงานผู้อำนวยการฝ่ายบัญชีการเงินและคอมมิชชั่นผู้อำนวยการฝ่าย ระบบพัฒนาสมาชิกและฝึกอบรมผู้อำนวยการฝ่ายประสานงานองค์กรสมาชิกและคลังสินค้าเป็นต้นรวมถึงนะครับวันนี้ก็ได้มีการเปิดตัวระบบ Max Power ซึ่งถือว่าเป็นระบบสำคัญในการขับเคลื่อนองค์กรของ Max Inter Network ของเราครับผมกราบเรียนอย่างนี้ครับอะไรคือปัจจัยสำคัญผมกราบเรียนว่าสิ่งสำคัญเลยก็คือเราเข้าใจในทิศทางว่าเราจะเดินไปทางไหนนี่คือสิ่งสำคัญนะครับเมื่อเราเข้าใจว่าทิศทางของธุรกิจจะเดินไปทางไหนเนี่ยนะครับ เรามีการสรรหาคนที่มีศักยภาพเข้ามานะครับเข้ามาช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของด้านของการบริหารจัดการกองหลังนะครับเราเองเนี่ยนะครับไม่ได้แค่ทำในแง่ของการตลาดอย่างเดียวนะครับกองหลังเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเพราะนั้นเนี่ยนะครับผมได้มีการวาง organization หรือวางแผนของผู้บริหารด้านหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับเป็นปัจจัยสำคัญส่วนหนึ่งที่ทำให้บริษัท Max Inter Network เติบโตและสิ่งสำคัญคือสินค้าของ Max Inter Network เป็นสินค้าที่ มีเขาเรียกว่ามีจุดขายในเรื่องของการสร้างแบรนด์สินค้าอยู่แล้วแล้วก็มีแพ็กเกจบรรจุภัณฑ์ที่สวยงามนะครับ
แล้วก็มีคุณภาพที่ดี
แล้วก็มีคุณภาพที่ดีครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับและแผนการตลาดที่ง่ายไม่ซับซ้อนนะครับการเติบโตของธุรกิจจึงเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวท่านประธานวุฒิจะพูดเรื่องของโรงงานนิดหนึ่ง
ครับ
นะครับ
ครับบริษัทเนี่ยครับได้ สร้างโรงงานเสร็จเรียบร้อยแล้วครับชื่อ Mac Healthy Factory ซึ่งตอนนี้ใบรองอทุกอย่างจดทะเบียนอะไรทุกอย่างเสร็จหมดแล้วพร้อมจะขึ้นลายผลิตประมาณในเดือนนี้ครับ นะครับและส่วนที่เพชรเกษม ก็น่าจะเสร็จประมาณเดือนหน้าเนี่ยครับ ก็ ยังไงก็เดี๋ยวจะส่งเดี๋ยวถ้าจะมีข่าวอะไรก็จะได้ประชาสัมพันธ์กันอีกทีหนึ่ง
ได้ประชาสัมพันธ์กัน ครับ ได้ครับในเรื่องของการจัดส่ง
เพื่อในด้านการจัดส่งแล้วการเก็บสินค้าให้มีประสิทธิภาพและการจัดส่งที่มีประสิทธิภาพ
โลจิสติก รวมถึงการผลิตนะครับสินค้าที่ได้มาตรฐานนะครับการบริหารจัดการเรื่องของต้นทุนสินค้าด้วยตรงนี้ก็จะลดลงไปด้วยนะครับจึงทำให้เราได้เปรียบในการแข่งขันมากขึ้นครับผม
แล้วก็ได้
การขยายในส่วนของภูมิภาคค่อนข้างที่จะเติบโตได้ดีครับเติบโตได้ดีมากในภาคใต้นะครับภาคเหนือภาคตะวันตกก็ค่อนข้างที่จะมีเครือข่ายพอสมควรภาคอีสานก็ถือว่าเรากำลังเริ่มที่จะไปบุกเบิกนะครับก็ต้องกราบเรียนว่าในส่วนของทีมงานก็ค่อนข้างที่จะหลั่งไหลมาค่อนข้างดีนะครับเราเติบโตแบบไม่ได้หวือหวามากแต่เราเติบโตไปโดย step ที่ค่อนข้างที่จะค่อนข้างเป็น step ที่ค่อนข้างสวยงามนะครับบน base พื้นฐานของ การพัฒนาคนนะครับบน base พื้นฐานของการ เขาเรียกว่าขับเคลื่อนด้วยระบบนะครับตรงนี้จะทำให้องค์กรเนี่ยไปแบบค่อนข้างแน่นและมีเสถียรภาพนะครับระบบ Max Power นี่เป็นสิ่งสำคัญนะครับของ Max Inter Network นะครับส่วนประกอบของ Max Power เนี่ยประกอบไปด้วย1นะครับ Max Move งานเคลื่อนคนนะครับงานเคลื่อนคนคือสิ่งสำคัญนะครับงานเคลื่อนคนทำให้เกิดบรรยากาศบรรยากาศทำให้เกิดการตัดสินใจตัดสินใจเข้าร่วมธุรกิจตัดสินใจอยู่ต่อในธุรกิจตัดสินใจ moving up เติบโตในธุรกิจเป็นต้น Max True ก็คือเครื่องมือในการขยับขยายธุรกิจเครื่องมือเปรียบเสมือนอาวุธ สมาชิกก็เหมือนกับทหารนะครับจะออกรบแต่วันนี้ถ้าอาวุธไม่มีเนี่ยนะครับการออกไปทำธุรกิจก็ค่อนข้างลำบากนะครับเรามีเครื่องมือมากมายนะครับที่ออกมาเนี่ยเป็นสื่อที่ทำให้พวกเราเนี่ยนะครับสมาชิกเนี่ยง่ายต่อการสปอนเซอร์มีเอกสารต่างๆที่ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับแล้วก็ต่อมาก็คือ Max Trend Max Trend คือระบบในการพัฒนาสมาชิกและฝึกอบรมนะครับหัวใจสำคัญของการ ทำธุรกิจอีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของการพัฒนาในแง่ของระบบฝึกอบรมนะครับระบบฝึกอบรมถือเป็นหัวใจสำคัญนะครับของการขับเคลื่อนสมาชิกนะครับเราไม่ได้มีการวางแผนที่จะจัดตั้งสถาบันฝึกอบรมนะครับ Mac Academy ซึ่งสถาบันฝึกอบรม Mac Academy นี้นะครับ สอนหรือพัฒนาคนนะครับใน 2 มิติ Business Skill และ Internal Skill นะครับสอนเกี่ยวกับการเรียนรู้เกี่ยวกับทักษะเกี่ยวกับการทำธุรกิจนะฮะก็คือ Business Skill แล้วก็พัฒนาคนเกี่ยวกับเรื่องของ Internal Skill ก็คือพัฒนาในเรื่องของแนวคิด mindset ต่างๆทำให้คนเหล่านั้นมีศักยภาพในการพัฒนาตัวเองได้มากขึ้นนะครับแล้วก็มีในเรื่องของนอกจาก Max Trend แล้วเนี่ยนะครับก็จะมีในเรื่องของ Max Online แล้วก็ Max TV นะครับ Max Online Max TV อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ Max Online เนี่ยนะครับเราได้มีระบบ One Click 24 List ซึ่งถือว่าเป็นระบบสำคัญที่สมาชิกเนี่ยคนรุ่นใหม่เนี่ยสามารถใช้ระบบนี้ในการสปอนเซอร์คนผ่านระบบ Facebook เป็นต้น แล้วก็รวมถึง Max TV หรือ Max Channel Max Channel เนี่ยเปรียบเสมือนช่องทีวีนะครับซึ่งนะครับ ผมประชาสัมพันธ์นะครับ www.maxtv.tv นะครับสามารถเข้าไปดูได้เลยข้างในจะมีคลิปต่างๆที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจอยากเข้ามาอยากจะรู้บริษัทสินค้าแผนเป็นยังไงกดปั้งเข้าไปเลยอยากรู้เรื่องของ ข้อมูลเกี่ยวกับแผนการตลาด อยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องรายละเอียดต่างๆ ในแต่ละหัวข้อมันจะมีเรียงของมันอยู่ กดดูได้เลย รวมถึง Mac TV เนี่ย Mac Channel เนี่ยนะครับ ยังมีเรื่องของการ ถ่ายทอดสด ผมสามารถที่จะ พูดในส่วนของสำนักงานใหญ่ แล้วก็ยิงถ่ายทอดสดไปยังสำนักงานในส่วนของ ต่างๆ ได้เลย สามารถดู on mobile ได้เลยนะครับ www.mactv.tv นะครับ นอกจากนั้นสุดท้ายในส่วนสุดท้ายของระบบ Mac Power ก็คือMac Brand การสร้างแบรนด์นี่ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ การสร้างแบรนด์ที่นี้ไม่ได้มีในมิติของการสร้างแบรนด์ในเรื่องของผลิตภัณฑ์อย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของการสร้างแบรนด์ในเรื่องของมิติของทั้งผู้บริหารด้วย ทั้งแบรนด์องค์กรด้วย สิ่งเหล่านี้นะครับจะเป็นภาพลักษณ์ที่ดีที่ดึงดูดให้สมาชิกใหม่ๆนะครับที่ต้องการความมั่นคงในธุรกิจเนี่ยนะครับเข้ามาร่วมธุรกิจกับเราได้มากขึ้นครับ ตลาดอาเซียนเนี่ยนะครับถือว่าเป็นตลาดที่ในช่วงนี้ถือว่าเป็นกระแสพอสมควรเลยนะครับ เราเองนะครับก็มีในส่วนของการขยับขยายไปยังประเทศเพื่อนบ้านต่างๆ ดังนี้ ประเทศลาวเริ่มมีการที่ทีมงานเริ่มขยับขยายเข้าไปแล้วนะครับ ก็ในอนาคตอันใกล้นี้ก็อาจจะมีการจัดตั้งในส่วนของสำนักงานสาขาที่ณเวียงจันทร์นะครับ แล้วก็รวมถึงนะครับพม่านะครับเราก็มีตัวแทนเดิมแต่เดิมที่เราเคยทำ single market กันอยู่ สมัยตอนแม็กเป็น single market ตอนนี้ก็ได้มีการเจรจาในการที่จะเปิดเป็นศูนย์นะครับที่ เมืองย่างกุ้งนะครับ อันนี้อยู่ในการดำเนินการในการพูดคุยนะครับ ส่วนในส่วนของประเทศกัมพูชานะครับ ก็เพิ่งได้พูดคุยกันก็จริง ๆ เมื่อเช้านี้เองนะครับ ก็มีการได้พูดคุยกันนะครับ ก็กัมพูชาเนี่ยขอดูความชัดเจนนิดนึงแต่ว่าทางพม่าแล้วก็ทางลาวเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆนะครับ ในการที่จะอาจจะมี plan ในการเปิดสำนักงานนะครับ ภายใน ใช้คำว่าภายใน phase สัก 3 เดือนถึง 5 เดือนนี้นะครับ อยากจะฝากกับทุกท่านครับวันนี้นะครับ ธุรกิจเครือข่ายเป็นธุรกิจที่ดี ธุรกิจเครือข่ายเป็นธุรกิจที่สามารถ นำพาหรือสร้างนะครับให้กับทุกคนเนี่ยสามารถจะสร้างรายได้ได้นะครับธุรกิจที่ดีเนี่ยครับจำเป็นที่จะต้องมีระบบนะครับในการช่วยสำเร็จด้วยนะครับ Mac Internet Work เป็นธุรกิจง่ายๆครับ ท่านเองเนี่ยสามารถศึกษาข้อมูลได้จากเว็บไซต์อินเทอร์เน็ตได้เลย www.mactv.tv ข้อมูลทุกอย่างจะอยู่ในนี้หมดเลย ท่านสามารถที่จะแนะนำหรือบอกต่อธุรกิจให้กับคนต่างๆ มากมายนะครับผมท่านบรวุฒิฝากอะไรกับสมาชิกครับ
ก็ถือว่า แม็กถือว่า Mac TV นี่ก็เป็น ทีวีออนไลน์นี่แรก ๆ เลยนะ ของระบบของ
ครับ ครับ ใช่ครับ
บริษัทขายตรง
ครับมีไม่กี่บริษัท
เป็น มีไม่กี่บริษัทเองนะฮะ
ครับ
ครับ ก็หวังว่า จะสมาชิกทุกท่านคือจะสามารถ ต่อยอดนะ
ต่อยอดครับ ครับ
ต่อยอดได้ง่าย สปอนเซอร์ได้ง่าย แล้วก็ ประสบความสำเร็จกับธุรกิจนี้ไปด้วยกันครับ
ครับท่านผู้ชมครับเรียกได้ว่าในช่วง 4 เดือนที่ผ่านมาของค่ายขายตรงน้องใหม่อย่าง Mac Inter Network จำกัด เรียกได้ว่าค่อนข้างประสบความสำเร็จอย่างมากเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางยอดขาย และเหล่าสมาชิกทั้งใหม่และเก่าครับร่วมเรียกว่าขบวนทัพในการที่จะสู้ศึกแบบเต็มอัตราศึกกันเลยทีเดียวครับสำหรับช่วงหน้าครับเรายังมีอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวครับในส่วนของธุรกิจขายตรงมาฝากกันครับสำหรับช่วงนี้พักชมโฆษณาสักครู่ครับ
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับมีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือนคันในช่องคลอดฤดูขาวไม่กินเหม็นข้าว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับแถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอกลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด
เจอสินค้าดีนะคะ แล้วก็เจอแผนการตลาดที่ดี แล้วก็ เจอผู้คนที่เราทำงานร่วมกันเป็นทีมก็ดีทั้งหมดเลยค่ะ ที่สำคัญทานแล้วเรามีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
สินค้าดีมีรายได้มีซื้อช่วยต้องนิวเคซีไลค่ะ
New KC Life แผนการตลาดสั้นง่ายได้ไวสม่ำเสมอ New KC Life ใส่ใจในตัวคุณ
เลือก B1 เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุดปิดตายขายตรงอาหารเสริมผ่านจอแก้วกสทช.เข้มรุกคาดชิงปฏิรูปทีวีดาวเทียม ตัวแทนประกันชีวิตบุญหล่นทับสรรพากรไฟเขียวลดหย่อนภาษีคสช.รับลูกผ่าตัดใหญ่กสทช.สั่งคุมเข้มค่าใช้จ่ายด้านบริหาร คลินิกความงามอัดโปรสุดพลังใส่เกียร์หน้าหนีตายรับวิกฤตซบ เปิดบทพิสูจน์เป้าพันล้าน2ขายตรง2สัญชาติเจอเนสพระราม 9เน็ตเวิร์กศึกนี้วัดที่กึ๋น สำรวจขาย